อุ้ย
อุ้ยโอ้สิบเลยอ่ะ ก็เป็นแค่เลี้ยงขนมหนูแค่นั้นแหละ
เฮียเลี้ยงอยู่แล้วขนม ตรงสีเหลืองนั่นคือแบบ my heart หัวใจเฮียถ้าหนูยิงไปหัวใจเฮียจะเจ็บ หนูต้องยิงสีแดง
หรอ สีแดงก็หัวใจหนูไง
อ่านั่นคือหนูสีดำ
<laughs> ยิงหัวใจเฮียนั่นแหละ
일 점 이 점
จริงเหรอ
โอ้ย
อุ้ยว้าชนะเย้
감사합니다
โอ้ยน่ากินจังเลย
อ่ะแกะกินเลยแล้วกัน
โอ้ อุ้ยอุ้ย
อุ้ย สวยเหมือน
เหมือนต้นไม้ต้นนี้เลย
หนูจะพูดอะไรหนูพูดสิว่าสวยเหมือน
ไม่พูดครับ
สวยเหมือนหนูเหรอ
ไม่ไม่ได้สวย
เรื่องก่อนถึงฟัง
เมื่อคืนตอนนอนครับ นี่
ครับผมตอนนอนก็นอนไงครับ
คน กรนดังมากครับ
ว่าเสียงห้องข้างหรือเปล่า
กดโอ้โห กรนดังมากหนูนอนไม่หลับเลย
หนูรู้ได้ไงหนูไม่มีหลักฐานอ่ะ
หนูก็เลย หนูก็เลยจะ อยากให้มีหลักฐานไหม
มีหรอ
ไม่มี
<laughs> เอ้ย
เดี๋ยวแอบถ่ายไว้นะถ้าพี่อยากให้มีหลักฐานกัน
ซีหนูนิว
อืม
อยู่ข้างกันครับผม forever ก็ หนูน่ารักมาก ในกล้องเนี่ยหนูน่ารักมาก ในกล้องนะ
นั่นเนี่ย
หน้าขาวมาก มีออร่า
อยู่ก่อนหนูจะได้ชนะ หมดแล้ว ออกไปไหน โดนอีกแล้ว
ห้าพันเหรอไม่เอานะ
เล่นเลยเย
แล้วก็ credit card
้เฮียจ่ายครับเก็บ
อันนี้ก็เงินของพี่เขาไม่ใช่
ชาทีรักเสียงหายมาก <coughs> ไม่เอาไม่ร้องเสียงหายอ่ะ ฉันรักเธอหมดหัวใจ
อย่า
หัวเนาะ โอ้ น้องสามที่ห้าสอง
ให้เลยหมื่นหนึ่ง
รวยมาก
하나 둘
อุ้ย ว้า
เคยให้ใครที่รักที่รักฉันรักเธอหมดหัวใจตื่นขึ้นมาได้เห็นเธอได้ชูมือเธอนั้นเรื่อยไป ทั้งตัวและใจยกให้เธอ